นะสวัสดีครับอยู่กับ Golf Mitsu Super Pro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้ครับเรามีส่งรถรุ่นพิเศษกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วเปลี่ยนมาเป็นพี่ใหญ่กระบะคันสวยๆแบบนี้กันบ้างนะคะ กับ All New Triton ค่ะ Black Edition นั่นเองค่ะ
ก็คือรุ่นพิเศษ Black Edition ขับเคลื่อนสองล้อเป็นตัว Ultra เนี่ยนะครับแล้วมาในสีแบบโหท็อปฮิตเลยนะครับกับสีขาว White Diamond นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเป็นสีนี้นะ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งล้านกับสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่สำคัญตอนนี้จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยช้าไม่ได้แล้วนะคะ
ใครอยากได้ต้องรีบเลยนะครับเพราะคันนี้บอกเลยว่าได้โปรพิเศษสุดๆเลยนะครับลูกค้าใช้เงินออกรถคันนี้อยู่แค่เพียง สามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
ว้าว สามหมื่นสี่พัน แล้วก็ยังผ่อนสบายๆนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทคงที่ เจ็ด ปี และไม่ได้ไปรถเดิมๆ เราตกแต่งให้สวยทั้งคันด้วยค่ะ
ยังไม่พอนะครับยังมีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลจัดให้ไปด้วยเลยนะครับ
ว้าว งั้นมาชมกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็ออปชั่นทีเด็ดมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ เราตกแต่งด้วยโลโก้ตกแต่งตรงนี้เลยนะ เพราะเดิมเนี่ยมันจะเป็นคำว่า Mitsubishi แต่ว่าเราเพิ่มเป็นโครเมียมนูนขึ้นมาให้สวยโดดเด่นมากขึ้น เข้ากับกระจังทางด้านหน้าที่เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้ดูหรูหราพรีเมียมมากๆ รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็น Black Edition เพราะฉะนั้นก็จะต้องคลิปดำตัดดำทั้งคันเลย อย่างตัวนี้ค่ะครอบตัว C ตัวนี้นะคะ แต่ก่อนก็จะเป็นโครเมียม รุ่นนี้ก็จะมาเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ สวยงามลงตัว ไฟหน้านะ มีทั้งไฟ daylight สวยๆนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับมี auto high beam ก็คือติดไฟสูงให้อัตโนมัติด้วย ถ้าอยู่ในที่ที่มืดนะคะ เขาก็จะติดให้ แต่ถ้ามีรถสวนหรือว่าแสงเพียงพอ เขาก็จะตัดกลับมาเป็นไฟปกติให้ค่ะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้ครบเซตเหมือนกัน คันนี้นะ เราติดตั้งเป็นชุดแต่งให้รอบคันนะคะ เป็นของ Y ก็จะดูมีความแบบแข็งแรงบึกบึนนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบดำด้านแบบนี้ มีสัญลักษณ์ของเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีการคลิปนะคะ เป็นสีแดงต่างๆ ให้ดูสปอร์ตลงตัว นอกจากนี้ตัวออปชันรถนะคะ ก็มีระบบอัจฉริยะด้วยนะคะ ก็มีทั้งกล้องรอบคันนะคะ มองจากมุมสูงเป็น Bird Eye View ได้นะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วยนะคะ จับทั้งวัตถุแล้วก็คนด้วยนะคะ ทั้งตัวรถทุกคนให้ครบเลย นอกจากนี้ยังมีระบบ เตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วหรือ เอฟ ซี เอ็ม นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยลงตัวครบถ้วน เดี๋ยวพาชมด้านข้างกันต่อค่ะ
ล้อของ Black Edition นะครับจะมาเป็นสีดำเงาขนาด สิบแปด นิ้วสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วมาพร้อมยางที่คุณภาพเกรด A นะครับของ Bridgestone เลยนะ เป็นไซส์ขนาด สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับโหใส่ไซส์นี้ครับบอกเลยขับนิ่มๆนะครับ แล้วมาจากโรงงานนี่บอกเลยทนทานสุดๆ ระบบเบรกก็มีให้ครบนะครับไม่ระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี และ บี เอ นะครับมีใส่มาให้ครบเรียบร้อย มีระบบ Hill Start Assist ด้วยนะ เวลาอยู่บนเนินนะครับ จะมีช่วยพยุงไม่รถไหลย้อนกลับมาด้วยนะครับ และการตกแต่งนะครับนี่เรามีการตกแต่งซุ้มล้อของ Y นะครับให้ทั้ง สี่ ล้อเลยนี่มีโลโก้ Y สลักไว้ให้ด้วยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับนี่ติดให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับ กันสาดข้างติดให้ครบเรียบร้อยทั้ง สี่ บานนะครับ นี่ครอบกระจกมองข้างครับรุ่นนี้มาเป็นสีดำเงา นี่มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดด้านข้างด้วยนะครับ และนี่กล้องรอบคันนะครับ นี่มีกล้องอยู่ที่กระจกมองข้างด้านล่างนี้เลย และระบบที่เพิ่มความปลอดภัยอย่างของรถรุ่นนี้คือระบบ Blind Spot Warning ครับหรือระบบเตือนมุมอับสายตานี่เองครับ เวลารถมาทางมุมอับสายตานะ จะมีสัญลักษณ์โชว์เตือนหรือถ้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะมีเสียงเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกุญแจ Keyless เค โอ เอส นะครับ แค่เราพกกุญแจครับ เดินมาในระยะ เจ็ดสิบ เซนนะครับ เราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถโดยกดที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลย รวมถึงมือจับด้านข้างครับ เห็นไหม Black Edition มาเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับ นี่แล้วบันไดข้างนะครับของ Black Edition ก็จะมาตกแต่งมาเป็นสีดำนะครับ เป็นโครเมียมอมดำนะด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นแบบดำด้านด้านบนนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถเหยียบขึ้นลงได้ง่ายด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับยังให้แหนบที่ทำมาจากเหล็ก High Tensile Steel ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้รถมีน้ำหนักเบาและรองรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ
ของแถมเรามีให้ครบเซตเลยนะคะ มีครอบฝาถังน้ำมันเป็นตัวไททันสีแดงๆแบบนี้ สีดำเมทัลลิกเงาเงาแบบนี้นะคะ สวยรับกันทั้งคันเลย ด้านท้ายนะคะ ตัวรถนะคะ ก็จะมีตัวกระบะเราแถมกระบะไลเนอร์ของแท้ให้เลยนะคะ มีสปอยเลอร์ให้ด้วย ครบถ้วนไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทรงทีทับเป็นตัว T แบบนี้ เห็นชัดสว่างแน่นอน ตัวมือเปิดท้ายนะคะ เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ ทั้งคันก็คือลงตัวเนาะ มีไฟเบรกให้นะคะ เห็นชัด มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังจะได้สะดวกสบายในการถอยจอด แถมยังมีเซ็นเซอร์นะคะ เวลาที่เราถอยออกจากซองจอดนะคะ อาร์ ซี ที เอ จะทำงานเตือนมุมอับนะคะ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยด้านข้างว่ามีรถแบบผ่านหรือเปล่า เพื่อให้เราถอยออกจากช่องจอดได้ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ แถมยังมีตัวนี้ค่ะที่เป็นกันชนท้ายที่เป็นบันไดในตัวด้วยเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ มีตัดสีเงินรมดำนะคะ สวยๆ แล้วก็ข้างบนนี้พื้นผิวนะคะ เป็นสีดำด้าน ดูแกร่งสปอร์ตใช้งานแล้วแบบเออใช้งานเหยียบง่ายถนัดด้วยนะคะ ฝาท้ายสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ ก็สามารถเก็บของได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เวลาเปิดลงมานี่เลย ก็จะเปิดลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขึ้นมากๆ จุถึง เจ็ด ตะกร้าตลาดไทยเลยนะคะ แล้วก็ยังรองรับน้ำหนักได้ดี เพราะว่าเชสซีใหม่เป็น Mega Frame นะคะ ก็คือมีทั้งขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นเหล็ก high tensile steel นะ ก็สามารถรองรับน้ำหนักขนส่งได้อย่างดีเลยค่ะ
สำหรับภายในของ Black Edition นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับเป็นสีดำนะนี่ตะเข็บด้ายเป็นสีเทานะครับและพิเศษตรงฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยซึ่งสามารถปรับได้ถึงแปดทิศทางครับแถมมีปุ่มด้านหลังครับตรงกลางนี้มาให้ด้วยนะครับ และพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับนี่หุ้มหนังตกแต่งเรียบร้อยเป็นพวงมาลัย power hydraulic นะครับก็สามารถควบคุมรถได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ยังมีปุ่มให้นะครับนี่ไม่ว่าจะตัวปรับเครื่องเสียงขณะขับขี่นะครับหรือตัวควบคุมนะครับการทำงานของหน้าปัดดิจิตอลนะครับเราสามารถควบคุมที่ปุ่มตรงพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับและถุงลมนิรภัยรุ่นนี้ก็ยังให้มาถึงเจ็ดใบด้วยนะครับมีทั้งนี้เลยครับถุงลมตรงพวงมาลัยฝั่งคนขับให้นะครับตรงนี่หัวเข่าให้นะครับแล้วก็ยังมีด้านข้างคนขับแล้วก็มีด้านหลังนะครับมีด้านหลังนี่อยู่ตรงแถวข้างประตูแล้วก็หลังเบาะนะครับมาให้ครบเจ็ดใบนะครับความปลอดภัยนี่ถือว่าสูงเลยนะครับนี่ที่ขนจับมีมาให้ครบหมดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังให้ไฟออโต้นะครับซึ่งเราสามารถเซตออโต้ได้ครับนี่เลื่อนสุดนี้ครับเข้ามาที่ปุ่มออโต้เห็นไหมหน้าปัดก็จะมีขึ้นโชว์ด้วยนะครับว่าเราอยู่ที่ออโต้แล้วหรือยังนะครับใช้งานง่ายมากมีตัวเปิดปิดระบบ auto high beam นะครับอยู่ที่ปลายปุ่มนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับระบบ Auto Start and Go นะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับจะเป็นระบบที่ช่วยเรื่องของการควบคุมการปล่อยค่ายเสียงของเรานะครับสามารถเปิดปิดระบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนรุ่นนี้ก็ปรับง่ายๆครับอยู่ก้านอีกข้างหนึ่งนั่นเองส่วนกระจกมองหลังรุ่นนี้นะครับก็สามารถปรับ manual เองได้ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็จอของรุ่นนี้นะครับบอกเลยโหจอคมชัดมากเป็นจอขนาดเก้านิ้วนะครับตัวนี้ สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้ครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ Bluetooth ได้ ยู เอส บี ได้เชื่อม Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้ด้วยนะครับและยังสามารถเชื่อมระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าสะดวกสุดๆเลยและกล้องรอบคันนะครับก็ภาพขึ้นที่จอกันตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถกด Camera ครับดูได้เลยเห็นไหมโหมีกล้องขึ้นให้มีเส้นบอกเวลาเลี้ยวไปไหนให้ด้วยนะครับเนี่ยกดดูได้หลายๆมุมเลยนะครับกดตรงนี้เอาได้เลยนะ แล้วก็ยังมีระบบนำทางครับซึ่งติดมากับจอในรถเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเชื่อมเน็ตนะเป็นระบบที่เชื่อมผ่านระบบดาวเทียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ของรุ่นนี้นะครับก็ยังเป็นระบบนี่ Max Cool นะครับสามารถกด Max Cool นะครับนี่ on ก่อนนะครับแล้วกด Max Cool ปุ่มเดียวนะครับสามารถทำความเย็นให้เร็วสุดเลยและยังสามารถแยกอุณหภูมินะครับสองข้างให้ไม่เท่ากันได้ด้วยนะนี่แยกซ้ายขวาได้เลยครับไม่ต้องตีกันเลยนะครับสะดวกมากด้านล่างนะครับก็มีจุดชาร์จไฟให้นะครับนี่เป็นชาร์จไฟแบบที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นจุดเสียบต่อของมือถือนะครับนี่เชื่อมต่อมือถือได้ด้วยมีทั้ง Type A Type C มาให้ครบนะครับแล้วก็จุดสำหรับชาร์จไฟแบบ Wireless Charger นะครับรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับเอาแค่โทรศัพท์วางไว้นะครับเราก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับยิ่งใช้งานคู่กับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายตัวนี้นะบอกเลยว่าสะดวกมากๆและเกียร์รุ่นนี้คือเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดด้วยนะครับ เราสามารถเล่นแบบ Sportronic หรือควบคุมตำแหน่งเกียร์เองได้นะครับเนี่ยดึงลงมาที่เกียร์ D ครับตบด้านซ้ายบวกลบตำแหน่งเกียร์เองได้เลยเหมาะเวลาขึ้นเขาลงเขาด้วยนะครับ แล้วนี่จุดที่เราติดเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวไฟส่องเท้าลูกค้าเขาเลือกมาเป็นสีส้มรวมถึงที่เก็บของนะครับ ก็มีให้ที่นั่งกันเลยนะครับ
นั่งสบายมากๆเลยค่ะกับเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สามารถนั่งได้สามตำแหน่งเลย มี belt ให้ครบสามตำแหน่งเลยนะคะ พื้นที่นะคะก็ยังเหลือเยอะเลย พื้นที่ขา พื้นที่ศีรษะนะคะ อย่างโจเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรก็ถือว่านั่งได้สบาย และอย่างที่บอกว่าตัวเบาะของเขานะคะ จะไม่ได้ว่านั่งเป็นหลังตรงนะ มันจะมีการเอนตามสรีระด้วย ก็ลดความเมื่อยล้าเมื่อเดินทางไกลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับการติดตั้งเบาะเด็กนะคะ หรือคาร์ซีทนะคะ ก็สามารถติดได้เลยนะ ก็ถือว่าปลอดภัยมากๆค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีตัวนี่ค่ะ Blower Air บนศีรษะนะคะ สามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับระดับความแรงของพัดลมบนศีรษะของเราได้ ปรับทิศทางด้วยมือแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำตลอดทาง มีจุดจ่ายกระแสไฟค่ะ ทั้ง สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็ Type A Type C ให้ครบถ้วนนะคะ ความบันเทิงก็ถือว่าครบครันมากๆ นอกจากนี้ตัวเบาะด้านหลังนี้นะคะ สามารถดึงเพื่อหยิบพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินได้นะคะ มีทั้งแม่แรงประแจขันบล็อกต่างๆ ครบเลยค่ะ มีราวจับแบบนี้ขึ้นลงสะดวกมากๆเลยค่ะ
และขุมกำลังรถคันนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์ดีเซล Hyper Power สองพันสี่ร้อย ซีซี สี่สูบนะครับที่ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ก็ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลลิตรค่ะ
โอ้โหนะครับความแรงได้ยังได้ความประหยัดกันด้วยนะครับ และแพ็กเกจเรายังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะสิ่งที่เรามีให้อย่างก็คือตัวแพ็กเกจเช็คระยะฟรี ห้า ปี หนึ่งแสนกิโลเรามีให้ด้วยนะครับ
ว้าว แพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะฟรีทั้งคุ้มบองค่าแรงค่ะ ค่าอะไหล่ แล้วก็เคมีภัณฑ์ต่างๆ เวลาเข้าศูนย์ เช็คระยะ ห้า ปีแสนโล ที่สำคัญเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยค่ะ
โอ้โห แล้วยังไม่พอนะครับ การมีแพ็กเกจตัวนี้ครับ สิ่งที่เราได้เพิ่มอีกอย่างคือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะฟรีกันถึง ห้า ปีให้ด้วยนะครับ
ว้าว ก็ทำให้ประหยัดนะ คุ้มค่า แล้วก็อุ่นใจกับบริการที่ดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อพร้อมของที่เตรียมไว้ให้นะครับ ไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ